สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดนเซลนะครับช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับโลกของรถยนต์และเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้น วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์ที่กำลังมาแรงในปี 2026 นั่นก็คือ Thundersteel Warlord รุ่นใหม่ล่าสุดรถยนต์ที่เต็มไปด้วยพลังและดีไซน์ที่โหดเหี้ยมแบบที่ใครเห็นก็ต้องหลงใหล Thundersteel Warlord 2026 ถือเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาอย่างเต็มรูปแบบจากรุ่นก่อนหน้า โดยเน้นที่ความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัย เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถสปอร์ตและรถแข่งที่มีความทนทานสูง นอกจากนี้ยังมีดีไซน์ที่ดูดุดันเหมือนนักรบในสนามรบจริง ๆ เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความสวยงามและประสิทธิภาพอย่างลงตัว จุดเด่นแรกที่อยากพูดถึงคือเครื่องยนต์ของ Thundersteel Warlord 2026 ครับ รุ่นนี้มากับเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ที่สามารถปล่อยพลังได้สูงสุดถึง 900 แรงม้าเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าแรงมากๆสำหรับรถในระดับนี้ เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้มีความทนทานและประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่ทันสมัยทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจไม่มีสะดุด ในส่วนของดีไซน์ Thundersteel Warlord 2026 มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัย ตัวถังทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมากเพิ่มความเร็วและความคล่องตัวในการขับขี่ ตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมและลู่ลมอย่างมีสไตล์ ไฟหน้าดีไซน์แบบเลดที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ชุดล้อแม็กขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มการเกาะถนนและความมั่นคงขณะเข้าโค้ง ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับปรุงใหม่ให้เหมาะกับการขับขี่แบบสปอร์ตและการแข่งรถ มีการติดตั้งโช้คอัพแบบปรับความแข็งอัตโนมัติ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคง และยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกก็ใช้แบบคาร์บอนเซรามิกที่ตอบสนองได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด มาถึงภายในห้องโดยสาร Thundersteel Warlord 2026 ก็ไม่แพ้ภายนอกเลยครับ ตัวรถมาพร้อมกับเบาะหนังคุณภาพสูงที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างเต็มที่ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างง่ายดายระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด และยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่ทำให้ห้องโดยสารเย็นสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ Thundersteel Warlord 2026 ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับสูง เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ปรับตามระยะห่างจากรถคันหน้า ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นและลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุได้อย่างมาก สำหรับคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยี รถคันนี้ยังรองรับระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถผ่อนคลายได้ในบางช่วงเวลา เช่นการขับขี่บนทางด่วนหรือในสภาพจราจรที่หนาแน่น ระบบนำทางที่แม่นยำ และสามารถอัปเดตแผนที่แบบเรียลไทม์ช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งาน Thundersteel Warlord 2026 ก็ยังมีระบบควบคุมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตสำหรับการขับขี่ที่เร้าใจ โหมด Eco ที่ช่วยประหยัดพลังงาน หรือโหมดออฟโรดที่เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่บนเส้นทางที่ยากลำบาก ทำให้รถคันนี้สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วน และสำหรับแฟนๆ ที่ชอบความพิเศษ Thundersteel Warlord 2026 ยังมีรุ่นพิเศษที่มาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษและอุปกรณ์เสริมหลากหลาย เช่นสปอยเลอร์หลังแบบแอโรไดนามิกระบบไฟภายในที่ปรับสีได้ตามอารมณ์ และล้อแม็กลายพิเศษที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของคุณ สรุปเลยนะครับว่า Thundersteel Warlord 2026 เป็นรถยนต์ที่เหมาะกับคนรักความเร็ว และชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวพร้อมฟีเจอร์และระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้รถคันนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์สปอร์ตสมรรถนะสูงในปีนี้ ถ้าคุณเป็นแฟนของรถยนต์ที่มีความแรงและดูเท่ไม่เหมือนใคร Thundersteel Warlord 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมติดตามช่องเดนเซลไว้สำหรับข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจผมจะพาคุณไปเจาะลึกและลองขับจริงทุกคันแน่นอน ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเดนเซลด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ